สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์วันสุดท้ายแล้วนะคะ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ วันนี้คุณแม่ก็พาฮานะมาที่ตลาดนะคะ ในตลาดเลยวันสุดท้ายเนี่ยคนเยอะมากนะคะ แล้วเขาก็ให้รถกระบะนะคะ เข้ามาด้วยทั้งรถกระบะทั้งมอเตอร์ไซค์เลยแน่นไปหมดนะ ซึ่งวันแรกที่มาเนี่ย รถยังไม่มีขนาดนี้เลยนะคะ แต่วันนี้รถค่อนข้างติดที่จะยาวมากก็เลยไม่ได้ให้น้องฮานะเดินเข้าไปไกลเท่าไหร่ให้ให้แค่แบบถ่ายรูปนิดหน่อยตรงนี้ก็พอแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะพาน้องฮานะไปต่อที่อื่นนะ ดูดิเขาเต้นกันบนรถกระบะนะคะ สนุกสนานเมามันมากเลยค่ะทุกคน ซึ่งหลังจากที่ห่างหายกันไปหลายปีตั้งแต่โควิดเลยนะคะ สงกรานต์ปีนี้ก็เลยค่อนข้างที่จะคึกคักมากมากเลยนี่วันนี้เราก็ขับมาที่ในตลาดนะ ตรงสถานีรถไฟนะคะ น้ำพุเขาก็ กระจายกระจายไปทั่วนะคะ น้องฮานะก็เดินเข้ามาในตลาด ตรงนี้คนค่อนข้างที่จะแน่นเหมือนกันนะคะโหสวยงามมากเลย ทุกคนก็เต้นกันอย่างสนุกสนานเมามันมากนะคะ แต่เราก็ให้อยู่นานไม่ได้ค่ะ เพราะว่า คนแน่นนะคะ เราก็ไม่ได้ใส่แมสก็ค่อนข้างยังจะกลัวโควิดอยู่บ้างนะคะ ก็เลยพาน้องฮานะเดินเล่นแค่ตรงนี้แค่แป๊บเดียวค่ะ เดี๋ยวเราจะ พาเดินเข้าไปทางเส้นท็อปแลนด์อาร์เคดที่คนไม่ค่อยเยอะนี่ค่ะ ทางอ่า ทางเส้นท็อปแลนด์อาร์เคดนะคะ ก็ค่อนข้างโล่งๆอยู่เหมือนกันนะคะ เราพากันเดินไปถึงสวนชมน่านเลยนะคะ สวนชมน่านนะคะ ก็มีกิจกรรมก่อปราสาททรายนะคะ เนี่ยหลายๆคนเขาก็มาน่าจะเป็นการที่จะมีการประกวดด้วยนะคะ เราก็ให้น้องฮานะได้ถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีรูปมัสคอตนะคะ เป็น จุดที่ทุกคนน่ะมาถ่ายรูปกันนะคะ แล้วก็ กว่าจะเดินมาถึงเนี่ยอากาศค่อนข้างร้อน แล้วก็เลยแวะซื้อน้ำนะคะ น้องฮานะก็เลยบอกเราว่า
ถ้าเขาถ้าเขาเห็นว่าเราถือน้ำส้มอยู่เขาจะไม่จับเพราะกลัวน้ำส้ม หกให้เราเดือดร้อน
แล้วเราถือน้ำส้มไปกินเราจะไม่เปียกเหรอลูก ทำไมอ่ะ
ก็เพราะเขากลัวน้ำส้มหกแล้วให้เราเดือดร้อน
เขาจะไม่ทำให้เราเดือดร้อนเหรอ คนเล่นสงกรานต์นะนะ เหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็ไปได้เลยเหรอ
ใช่ไป Let's go แม่ปลาหน่อยมือเต็มครับ
อ่ะตอนนี้เราก็เดินกลับแล้วนะคะ ผ่านทางที่เขาเปิดเพลงมันมาก ตอนแรกยังไม่ได้ถ่ายคลิปเธอก็เต้นแบบโอ้โหสุดเหวี่ยงมากกว่านี้ แต่พอจับมือถือบอกว่าจะถ่ายรูปเท่านั้นแหละนะคะ เต้นน้อยลงกว่าเดิม แต่ก็ยังมันอยู่ค่ะทุกคนนะคะ ดูเธอเต้นซะก่อนนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์กันค่ะว่าน้องฮานะรู้สึกยังไงบ้างนะคะ ไปเลย ฮานะคะ ไปเล่นสงกรานต์ปีแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ โหสนุกมากเลยเหรอ ใช่ไหม แล้วฮานะเห็นอะไรบ้างอะในงานสงกรานต์อะ เอาดีๆ ตอบดีๆ เห็นใครเต้นอะไรบ้างไหม แล้วเขาใส่ชุดอะไรกันบ้างอะที่เดินอะ
ใส่ชุดว่ายน้ำ
เฮ้ยใส่ชุดว่ายน้ำในงานสงกรานต์เนี่ยนะ มีชุด คอคโคไดด้วยอะ ใช่ไหม
ใช่มีสีแดงด้วย
แล้วถ้าเกิดปีหน้าอยากไปเล่นอีกไหม
ยา
ชอบเหรอ แล้วคุณปาให้ไปเล่นไหม
<laughs>
เหรอ?